สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันในคลิปปากคล้ำรอดหรือไม่รอดกันอีกแล้วนะคะ จะมาลองลิปรุ่นนี้ให้ดูกันนะคะ เป็นของ Cathy doll รุ่น Pekemon นะคะแพ็กเกจน่ารักมากเลย อันนี้เนี่ยลิกซื้อมาจากวัตสันนะคะ ตอนที่เขาลดราคานะ ซื้อมาครบทั้ง 5 สีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าลิปของ Cathy doll รุ่น Pekemon เนี่ยพอใช้แล้วจะเป็นยังไงบ้างคะเราก็มาดูที่เบอร์ 01 กันก่อนเลยนะคะ หน้าตาแพ็กเกจจะเป็นอย่างนี้เลย มาในปริมาณ 4 กรัมนะคะ นะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เอ้า เหมือนสีมันสลับกันน่ะ คือจะบอกว่ายังไม่ได้แกะลองใช้เลยนะ แต่ว่าอันนี้คือแท่งของเบอร์ 04 แต่ว่ากล่องอะคือเบอร์ 01 ก็ตัวแท่งกับข้างหน้าไม่เหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูเบอร์ 04 กันว่าจะเป็นยังไงบ้าง อ้าว เบอร์ 04 อันเนี้ยถูกแล้วทุกคน แต่ว่า เบอร์ 01 อ่ะเขาใส่สีมาผิดอ่ะ เป็นสีเบอร์ 04 ก็ขอข้ามเบอร์ 01 ไปนะคะ เพราะว่าตัวแท่งลิปของเขาอ่ะเป็นเบอร์ 04 ที่ใส่มาในกล่องเบอร์ 01 นะคะ เราก็จะไม่ได้ดูเบอร์ 01 กันว่าทาแล้วเป็นยังไงบ้างนะ เรามาดูที่เบอร์ 02 กันเลยนะคะ ก็จะเป็นน้องปิกาจูนะคะ กล่องสีเหลืองน่ารักมากนะ แล้วก็จะมีชื่อสีบอกไว้ตรงนี้นะคะแต่สีถูกนะคะ นี่คือเบอร์ 02 นะคะ แพ็กเกจจะเป็นอย่างนี้เลย จะบอกว่าสภาพเหมือนถูกการใช้งานมาแล้วเลยอะ่ะ มันดูแบบแห้งๆ เลอะๆ ยังไงไม่รู้อะ อันนี้คือเบอร์ 02 นะคะ จะเป็นโทนสีแดงอมส้มนะคะ เดี๋ยวขอสวอตให้ดูทั้งหมดเลยแล้วกันเนาะ แล้วค่อยทาทีเดียวนะคะ เบอร์ 03 ก็จะเป็นกล่องสีชมพูอ่อนนะคะ ชื่อสีว่าพิงค์นะ นี่จะเป็นฝาสีชมพูอ่อนอย่างนี้เลยนะคะ น่ารักดีกลิ่นลิปทิ้นของเขาเนี่ยจะเป็นกลิ่นหอมแบบหวานๆนะคะ เบอร์ 03 เนี่ยจะเป็นโทนสีชมพูบางๆเลยนะ ต่อมาก็เป็นเบอร์ 04 นะคะ คืออันที่แกะเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นสีพีชนะ หน้าตาแพ็กเกจจะเป็นอย่างนี้เลย เอ้า มีการแยกร่างกันแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเอาเบอร์ 04 อันนึงแล้วกันที่ใส่มาในเบอร์ 01 นะคะ โห ส้มแบบเหลืองอะ หน้ากล่องเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสีพีชนะคะ แต่ว่าพอสวอตแล้วเนี่ย สีไม่ตรงกันเลยนะคะ คือไม่ได้ออกสีพีชเลยอะ่ะ เป็นโทนสีส้มที่อมเหลืองเลยนะคะ เบอร์สุดท้ายคือเบอร์ 05 นะคะ จะเป็นกล่องสีส้มแบบฟักทองอย่างนี้เลยนะ ชื่อสีว่า Orange นะคะ เบอร์ 05 เนี่ยก็จะเป็นปอกสีส้มแบบนี้เลย โทนสีจะส้มกว่าเบอร์ 04 นะคะ 04 จะเป็นส้มอมเหลือง แต่เบอร์ 05 เนี่ยจะเป็นโทนสีส้มเลยนะคะ ขอเริ่มทาจากสีที่อ่อนก่อนละกันนะคะ ขอไม่เรียงสีนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะเช็ดออกยากอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยขอเริ่มสีที่อ่อนก่อนนะคะ พอทาเบลอๆแล้วจะเป็นโทนสีชมพูอ่อนอย่างนี้เลยนะ เขาจะเป็นลิปทิ้นแบบน้ำนะคะเวลาทาแล้วเนี่ยจะให้ความชุ่มชื่นบนปากนะคะแล้วก็รู้สึกว่า มีความหนึบเล็กน้อยนะคะเวลาเม้มปากเนื้อลิปของเขาเนี่ยค่อนข้างจะบางนะคะคือทาไปแล้วก็ไม่ได้ช่วยกลบปากคล้ำอะไรนะคะก็จะยังคงเห็นพื้นสีปากเดิมอยู่นะตามสไตล์ของลิปทิ้นนะสำหรับสีนี้เนี่ยถ้าเกิดถามลิกนะมันก็โอเคนะคะถ้าเกิดว่าเราต้องการแต่งหน้าในวันที่อยากแต่งลุคใสๆลุคบางๆแล้วก็ทาลิปทิ้นบางๆอะไรอย่างเงี้ยสีนี้ลิกคิดว่าเหมาะกับน้องๆที่อยากจะทาไปเรียนแล้วก็อยากได้ลุคที่ดูเป็นธรรมชาติใสๆนะคะต่อมาเป็นเบอร์04นะคะเป็นโทนสีส้มอมเหลืองนะ คือเป็นส้มที่แบบ ส้มดูป่วยอะทุกคน สีของเขาเนี่ยเป็นส้มที่ส้มอมเหลืองอะแล้วทาแล้วทำให้หน้าดูป่วยขึ้นมาเลยนะคะดูไม่สดใสเลยอะสีนี้นะต่อมาก็เป็นเบอร์05นะคะเป็นโทนส้มนะ สีนี้เนี่ยทาเบลอๆแล้วเป็นส้มที่แบบส้มชัดเจนเลยนะคะถือว่ายังดูโอเคกว่าสีเมื่อกี้นะทีนี้ก็มาทาเต็มปากกันบ้างนะคะ พอทาเต็มปากเนี่ยจะเป็นโทนสีส้มอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็เม็ดสีค่อนข้างจะชัดเจนนะอันนี้ก็แนะนำว่าเอาไว้ใช้ทาเวลาไปเที่ยวน่าจะโอเคกว่านะถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนซื้อมาเนี่ยแนะนำว่าให้ทาเบลอๆแล้วก็แตะนิดเดียวพอนะคะจะเป็นธรรมชาติมากกว่าถ้าเกิดว่าทาเต็มปากเนี่ยมันจะดูเป็นลุคที่ดูมีความโตขึ้นมาอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าสีนี้ถ้าเกิดน้องๆคนไหนซื้อมาก็แนะนำว่าให้ทาเบลอๆแล้วก็เอามาปัดแก้มอ่อนๆน่าจะโอเคนะคะสีนี้เริ่มจะเช็ดไม่ออกแล้วนะคะ สีสุดท้ายนะคะคือเบอร์02นะคะอันนี้เนี่ยเป็นสีที่เข้มสุดเลยเป็นโทนสีแดงอมส้มนะคะ จากที่ทามานะคะลิชอบสีนี้สุดเลยรู้สึกว่าเป็นสีที่โอเคที่สุดแล้วนะคะเป็นโทนแดงอมส้มนิดนึงทีนี้เราก็มาทาเต็มปากกันบ้างนะคะ พอทาเต็มปากเนี่ยโทนสีของเขาอะช่วยกลบปากคล้ำๆได้เกือบมิดเลยนะคะแล้วก็สีนี้ทาแล้วหน้าดู bright แล้วก็ทำให้ฟันดูขาวขึ้นด้วยนะวันนี้เนี่ยไม่ได้ไปข้างนอกนะคะจะขอทดสอบความติดทนจากการทานข้าวหนึ่งมื้อนะคะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะมาดูกันว่าลิปทิ้นของ Cathy Doll รุ่นนี้เนี่ยจะติดทนขนาดไหนค่ะ หลังจากที่ทานข้าวมาแล้ว1มื้อนะคะก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าสีลิปเนี่ยหลุดออกไปเฉพาะข้างในนะคะยังคงเหลือสีลิปอยู่ประมาณ 60% นะก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยลิกคิดว่ามันน่าจะเป็นที่สีด้วยนะเกิดเป็นอย่างสีเนี้ยสีชมพูเนี่ยลิกไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าเขาจะหลุดหายไปหมดเลยหรือเปล่าถ้าเกิดว่าทานข้าวที่มีอาหารมันๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าสีเนี้ยค่อนข้างจะอ่อนเลยนะคะเดี๋ยวขอทาทับเพิ่มอีกสักนิดนึงนะคะ ทีนี้เราก็มาสรุปกันสำหรับลิปทิ้นของ Cathy Doll รุ่น Pokemon นะคะ ก็ได้ลองแค่4สีนะคะ เพราะว่าอีกสีหนึ่งเนี่ยพอแกะออกมาจากกล่องเนี่ยเป็นสีเดียวกันกับเบอร์ 04 นะคะ แต่ว่าหน้ากล่องเนี่ยคือเบอร์ 01 นะ จากที่ลองนะคะเขาเป็นลิปทิ้นแบบเนื้อน้ำนะคะ ให้เม็ดสีชัดเจนเฉพาะบางสีนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นสีเข้มๆอย่างสีเนี้ย สีชัดเจนดีมีความเข้มข้นนะคะ คือด้วยที่ว่าโทนสีเป็นโทนสีแดงด้วย พอทาบนปากเนี่ยจะทำให้เห็นได้เลยว่ากลบปากคล้ำได้เกือบมิดนะคะ เพราะว่าโทนสีค่อนข้างเข้มนะ ส่วน 2 สีเนี้ยเบอร์ 03 กับเบอร์ 04 โทนสีค่อนข้างจะอ่อนเลยนะคะ คือทาแล้วเนี่ยดูอ่อนมากแล้วก็เนื้อค่อนข้างจะบางนะคะ อันนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเหมาะกับเพื่อนๆที่ปากไม่คล้ำมาก แล้วก็เหมาะกับน้องๆที่อยากจะแต่งหน้าลุคใสๆไปเรียนนะ หรือไม่ถ้าเกิดใครได้ซื้อมาแล้วแล้วเอามาทาปากดูไม่เข้าอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าให้เอามาปัดแก้มน่าจะโอเคกว่านะ แล้วก็ในเรื่องของแพ็กเกจเนี่ยเป็นแพ็กเกจที่น่ารักดีนะคะ ใช้งานง่าย แต่ว่าลิกเจออันที่ซื้อมาแล้วก็แอบ fail นะคะ คือตรงเนี้ยเขาจะหลุดมาอย่างนี้เลยทุกคน คือเวลาใช้ต้องระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาจะหลุดแบบแยกล่างอย่างนี้เลยอะแล้วก็สีหน้ากล่องกับสีที่ตัวแท่งเนี่ยเวลาที่สวอปออกมาแล้วเนี่ยโทนสีจะไม่ตรงกันนะคะ ยังไงก็ไม่อยากให้อ้างอิงกับสีหน้ากล่องนะ ถ้าเกิดว่าไปซื้อเนี่ยแนะนำว่าให้สวอปที่เคาน์เตอร์ดูก่อนเลยว่าชอบโทนสีอย่างนี้หรือเปล่า ซื้อมาแล้วจะใช้ได้บ่อยไหมนะเพราะว่าถ้าเกิดดูจากหน้ากล่องแล้วเนี่ยสีจะไม่เหมือนกันกับที่ตัวแท่งเลยนะคะ สีแตกต่างกันมากนะคะเผื่อว่าใครที่ชอบ Pekemon อาจจะซื้อมาสะสมก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบแต่งหน้า ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ลิปทิ้นของ Cathy Doll รุ่น Pekemon รุ่นนี้แล้วเนี่ยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ใครมีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือว่าต้องการติดตามเพิ่มเติมเนี่ยสามารถติดตามได้ที่ Facebook และ Instagram ชื่อเดียวกันเลย ชื่อว่า Licktga ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีเขียน Blog ด้วยนะคะ ชื่อ Blog ว่า licktga.com นะคะ ก็ไปตามอ่านกันได้เนาะเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาตามช่องนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะตรงปุ่มแดงๆด้านล่างนะ เวลาที่มีการอัปเดตคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies have tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight.